มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมนูตำกล้วยตานี แซ่บเด้อพี่น้อง ตำกล้วยตานีคือเก่า ยำเสร็จแล้วก็จะเอาเนื้อกล้วยมาล้าง ล้างน้ำ ล้างยางเหนียวๆ มันออกก่อนนะพี่น้อง ลงมาล้างน้ำก่อน มาทำการตำพริกนะพี่น้อง ตำพริกก่อน ตำพริกเสร็จแล้ว เอากล้วยลงไป ใส่กล้วยลงไปพี่น้อง ใส่กล้วยลงไปแล้ว เด้อพี่น้อง ของกินขึ้นกับผู้มักเด้อ มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใส่หั่นตะไคร้ลงไป ตำกล้วย ใส่ตำกล้วย ใส่ตะไคร้เสร็จแล้วพากันตำก่อนนะพี่น้อง ตำให้มันละเอียดก่อน ตำให้มันละเอียดก่อนพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่เครื่องดอก ตำมันละเอียดก่อน ปรุงใส่เครื่องเลย ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาลงไปพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักกะแยงลงไป ผักกะแยงนะ สูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ย ใส่ผักกะแยงลงไป ทำการตำ น่ากินบ่พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ตำกล้วยตานีเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว